มีเรื่องอะไรครับ
ว่าในฐานะที่ผมตัวแทนของกลุ่มนะครับผมขอเสนอให้ย้ายปันไปที่
แพทย์ปันไปที่อื่น
ครับ
ทำไมเราถึงควรทำอย่างนั้นครับ
ผมคิดว่าเขาไม่พร้อม
แล้วคุณพร้อม หน้าที่ของคุณนะครับคือดูแลคนไข้ ส่วนเรื่องจะ ใครจะอยู่ใครจะไปเนี่ยหน้าที่ของผม ไปทำงานครับ
งั้นเอางี้ก็ได้ครับ ย้ายผมไปแผนกอื่นก็ได้ครับหมอ
ให้เหตุผลดีๆได้ไหม เพราะแพทย์ปันหรือไง ทำไมอ่ะเคยเป็นแฟนกันเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ใช่ครับ คือ คือเอางี้ครับหมอคือผมเนี่ยไม่ชอบเลยเวลาเขาทำอะไรโง่ออกมามันผมกลัวว่าเขาจะพลาดจนทำให้ผมและไม่คุณ
สิ่งแรกที่คุณต้องทำให้ได้ตอนนี้นะแพทย์ปัน คือเรียนรู้รู้จักการทำงานร่วมกันแล้ว เรียนรู้การให้เกียรติแพทย์ท่านอื่น
ไม่หมอแต่กับปั๊มนะไม่ใช่
ไม่มีข้อยกเว้น ครับผม ได้ครับกำลังไปครับ ขอบคุณครับ